ครับ ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้มาเราจะมาท่องเที่ยวกันนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ คือสถานที่ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ตรงนี้ ก็ชมกันตั้งแต่นะครับ ดูครับลูกชิ้น ช้างกำลังนั่งกินลูกชิ้นอยู่นะครับ เริ่มจากหอนาฬิกามาก็จะมีทางเดินมีทางนั่งเล่นนะครับ นี่ครับ เล่นหมากฮอตของตุ๊กๆนะครับ และวินมอเตอร์ไซค์ ข้ามมาครับตรงนี้ถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วนะครับ นี่ครับ ร้านลูกชิ้นก็จะอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับ นี่ครับ เป็นลานทางขึ้นนะครับ นี่ ไปขวามือก็ได้ขึ้นไปตรงเลยก็ได้ครับ ตอนนี้ผม จะขึ้นไปข้างหน้าด้านขวามือนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเช้าอยู่นะครับ ร้านก็ยังไม่เปิดทุกร้านนะครับ จะพาชมกันก่อนนะครับ นี่ครับ ร้านลูกชิ้นแต่ละร้านครับ เปิดเป็นบางร้านนะครับไปมันตอนเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็มีอีกอย่างนะครับ ดูนะครับ แม่ แม่ค้าต่างๆ ลงจากรถไฟมานะครับ ขายผักสดทุกอย่างกุ้งหอยปูปลา นี่ครับ เป็นของพื้นบ้านนะครับ ผักต่างๆชาวบ้านเก็บมาขายเองนะครับ ปลูกเองบ้างครับ ไร้สารพิษครับ นี่ครับ ลงจากรถไฟมาสดๆร้อนๆก็มีชาวบ้านมารอซื้อกันครับ เลือกกันดูได้เลยนะครับ นี่ครับ แม่ค้าเยอะแยะมากมายครับ นะครับเป็นลานลงมาด้านหน้าสถานีรถไฟนะครับ จากหอนาฬิกามาก็นี่ครับ ทางขึ้นสู่ ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ร้านต่างๆอยู่ในบนนี้นะครับ ก็จะมีทาง สำหรับ วีลแชร์สำหรับคนพิการ ก็มีนะครับ เป็นทางขึ้นทางลงครับ นี่ครับผมจะเดินให้ดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปก็จะเจอพวกแม่ค้าต่างๆ ตอนนี้กำลังขายของกันอยู่ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ